สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้เป็นเมนูอาหารอีสานแซ่บๆเลยนะคะ เป็นเมนูโปรดเลยก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือเมนูลาบนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูลาบปลาดุกค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็เหมือนลาบปกติเลยค่ะ แต่ว่าจะเพิ่มเข้ามาก็คือการคั่วเครื่องลาบให้หอมก่อนค่ะ ก่อนที่จะเอามาทำเมนูลาบปลาดุกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของลาบปลาดุกกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกนะคะก็จะเป็นเนื้อปลาดุกค่ะ ลาบปลาดุกนะคะ ก็จะนิยมใช้ปลาดุกย่างนะคะปลาดุกก็เอาไปคลุกเกลือแล้วก็ย่างเตาถ่านให้หอมๆเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้ย่างเองนะคะ ก็ซื้อมาสำเร็จรูป จากนั้นแล้วก็แกะเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อ ใช้มีดสับหยาบๆค่ะ ก็จะได้เนื้อปลาดุก1จานแบบนี้เลย ต่อมาค่ะ น้ำปลา น้ำมะนาวสดค่ะ ผักนะคะที่กินคู่กับลาบ มีใบสะระแหน่ มีโหระพา แตงกวา แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ หรือว่าผักอะไรก็ได้ค่ะที่เราชอบทาน ต่อมาค่ะ เครื่องลาบนะคะ ก็จะมีหอมแดง ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดซอยนะคะ นิดหน่อยค่ะ มีข่าสับนะคะ ละเอียดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วด้วยนะคะ เพื่อให้ลาบเรามีความหอมมากขึ้นค่ะ ส่วนนี้เป็นใบสะระแหน่นะคะ ซอยหยาบๆค่ะ ต้นหอมผักชีซอยข้าวคั่วค่ะ แนะนำให้คั่วใหม่ๆเลยนะคะ จะมีความหอมมากเลยค่ะ เอาข้าวสารเนี่ยค่ะ ไปคั่วในไฟอ่อนๆนะคะ จนเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลนะคะ หรือว่าให้เกือบๆน้ำตาลเลยค่ะ จะหอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอาไปปั่นนะคะ หรือจะใช้วิธีการตำก็ได้ค่ะ พริกขี้หนูค่ะ ซอยหยาบๆแบบนี้ค่ะ พริกทอด แล้วก็พริกขี้หนูป่นค่ะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการนำเครื่องลาบปลาดุกนะคะ ไปคั่วให้หอมค่ะ พร้อมกับเนื้อปลาดุกด้วยนะคะ ปกติเวลาที่เราทำลาบหมูลาบไก่เนาะจะไม่ได้ใช้วิธีการคั่วเครื่องลาบ แต่ว่าเมนูลาบปลาดุกนะคะ จะพิเศษมากๆเลยค่ะ ต้องคั่วก่อน ถ้าไม่คั่วนะคะ อาจจะทำให้ลาบปลาดุกเนี่ยมีกลิ่นคาวได้ค่ะ เริ่มจากเอาข่าลงไปคั่วก่อนค่ะ เพราะว่าข่าเนี่ยมันจะแห้งเนาะมันจะคั่วได้ง่าย ใช้ไฟอ่อนๆนะคะในการคั่ว ต้องคั่วให้ข่ามีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนนะคะ ค่อยใส่อย่างอื่นตามลงไปค่ะ พอข่าเริ่มมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ให้ใส่หอมแดงตะไคร้แล้วก็มะกรูดซอยลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็คั่วไฟอ่อนๆนะคะ ให้ทุกอย่างหอมดีค่ะ ค่อยใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ พอคั่วจนกลิ่นหอมดีแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ มันจะเห็นว่าแห้งๆแล้วก็มีกลิ่นหอมนิดๆนะคะ ให้ใส่ปลาดุกลงไปเลยค่ะ ปลาดุกเนี่ยเราสับหยาบๆแล้วก็เอาทั้งเนื้อทั้งหนังเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานหนังปลาดุกนะคะ ก็อาจจะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อๆก็ได้ ตามชอบเลย ส่วนเราทานหมดเลย ทีนี้คั่วให้หอมเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็คั่วจนปลาดุกแห้งดีนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเนี่ยค่ะ คือใครชอบแห้งมากๆอาจจะคั่วต่ออีกหน่อยนึงก็ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบแห้งก็อาจจะประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ ปิดไฟเลย เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ในนี้เลยค่ะ ในกระทะได้เลยหอมมากเลย ให้ชิมรสก่อนปรุงนะคะ ให้ชิมเนื้อปลาดุกก่อนนะคะ ว่ามีความเค็มแค่ไหน เพราะว่าปลาดุกที่เราซื้อมาบางทีเนี่ยเขาหมักด้วยเกลือแล้วก็เอาไปย่าง บางทีอาจจะเค็มเกินไป เวลาที่เราปรุงน้ำปลาเนี่ยเดี๋ยวมันจะแก้ไม่ได้นะคะ ให้ชิมเนื้อปลาดูก่อนว่าเค็มแค่ไหน อันนี้เราก็ชิมดูก่อนละกันนิดนึง เค็มเหมือนกันนะ เค็มนิดๆ แล้วก็จะปรุงด้วยพริกป่นค่ะ ความเผ็ดก็ตามชอบเลย หมดนี้เลยละกัน ช้อนกว่าๆ ตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ น้ำปลาประมาณสัก1ช้อนค่ะ กลิ่นแบบแรงมาก จากนั้นตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวกับน้ำปลาจะใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่าถ้าหนักเปรี้ยวก็เติมมะนาวเยอะหน่อยได้ค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ หมดเลย ทีนี้ก็ลองชิมรสชาติดูค่ะ ปรุงให้ได้รสตามชอบเลย ถ้าใครชอบหวานนะคะ ก็เติมน้ำตาลไปหน่อยหนึ่งได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลย วันนี้เราของงดไม่ใส่น้ำตาลแล้วกันนะคะ 1 วัน ตามด้วยใบสะระแหน่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ต้นหอมผักชีซอยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบปลาดุกค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูลาบปลาดุกนะคะ เราก็จัดใส่จานแบบนี้ค่ะ โรยหน้าด้วยพริกแห้งทอดนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเมนูอาหารอีสานแซ่บๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ชิมเลยละกัน นี่เป็นลาบปลาดุกแบบแห้งๆนะคะ ใครที่ชอบแบบแฉะๆก็อาจจะคั่วแค่แป๊บเดียวก็พอค่ะ กลิ่นแบบว่าหอมมาก หอมข้าวคั่ว แล้วก็เครื่องสมุนไพรที่เอาไปคั่วค่ะ กินคู่กับผักสดค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ต้องกินคู่กับใบสะระแหน่ด้วยค่ะ กินกับลาบปลาดุก รสชาติเขาบอกว่าแซ่บมาก จี๊ดจ๊าดอะ เป็นเมนูกับข้าวหรือว่ากับแกล้มก็ได้นะ <laughs> แล้วแต่ชอบเลย รสชาติของลาบปลาดุกนะคะ บอกเลยว่าแซ่บสุดๆค่ะ เผ็ด เปรี้ยว เค็ม แล้วก็หอมพวกเครื่องสมุนไพรมากๆเลยค่ะ พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยค่ะ พอมันโดนกระทะนะคะ มันจะมีกลิ่นไหม้นิดๆค่ะ พอเอามาผสมกันกับเครื่องลาบแล้วมันเข้ากันดีค่ะ แซ่บอีหลีเลยค่ะ ต้องลองเลยค่ะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยเด็ดแน่นอนค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของครัวพิพิไลด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าอยากทักทายหรือว่าคุยกันก็ตามได้ที่ Facebook Line หรือว่าในคอมเมนต์ที่ YouTube ก็ได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ